วันนี้เด็กเจ็บเหรอคะ
ใช่
ทำไมนะลูก
ล้มมาสิ
แต่ตรงล้มตรงไหนดูสิดูสิดูสิ
ตรงเข่า
แล้วตามพี่กลับบ้านด่วนเลยเหรอ
แล้วไม่กลับมาเลยล่ะ
เออ ก็เนี่ยกันต้องกลับรีบกลับมาดูไง ตรงเข่าตรงไหน
ล้มตั้งแต่2 ทุ่มแต่กลับมา4 ทุ่มครึ่ง
เอานานเกินไปไหม
นานจริงๆก็ต้องรีบกลับเลย
เอ้ยกลับเลยตรงไหนครับ เป็นตรงไหน
ตรงนี้เนี่ย
โอ้ล้มเข่าเลย เข่าเป็นแผลเลย เจ็บไหม
เจ็บมาก
เจ็บมากแต่ว่าพุงไม่โดนพื้นใช่ไหม
กูไม่โดนเอานิ้วเท้าจิกไว้เนี่ยมันก็เป็นห่อเลือดที่นิ้วโป้งอะ
ตรงไหน โอ้ตรงนี้เหรอ อืม
ถอดรองเท้าแล้วล้ม
อ๋อแล้วถอดทำไมล่ะลูก
เอาแล้วไม่ถอดแล้วจะอยู่ยังไงในบ้านอะ
อืม เจ็บมากไหมคะ เจ็บมากอ๋อต้องทำยังไง ต้องทำยังไง ต้องทำยังไงไหนบอกพี่สิทำยังไง ต้องโอเอไหมฮะ โอเอไหม
ทายาเลย
ทายาเลยเอาทายาเลยไปอาบน้ำเดี๋ยวมาทายาโอเคไหมโอเคไหมอาบน้ำแล้วทายา
เจ็บตูดด้วยอ่ะ
เจ็บตูดด้วยเพราะอะไร
ก็ลงท่าเอาเข่าเสร็จแล้วข้างนี้มันก็จิกไว้อย่างนี้แล้ว
อ่ะยังไงยังไงยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงทำยังไง
มันจิกมันอย่างนี้
เออ
แล้วขาข้างนี้กระโปรงมันก็เหยียบแล้วมันก็ไปอย่างนั้นแล้วมันก็ล้ม
เลือดอ่ะถลายอ่ะโอ้น่าสงสารเด็กจริงๆเลยนะสงสารมากเลยค่ะ
ต้องทีหลังไม่ต้องไปไหนเลยนะเด็กไม่ไปละด้วย
โอเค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 จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บสิ
ไม่น่ารักหรือเปล่า
ไม่น่ารัก <laughs> อ้าวจะไปนี่ต้องโอเอเขาครับต้องโอเอเขาครับ
อย่าโดน
อ่ะ อาบน้ำค่ะอาบน้ำค่ะ
โอ้ย